ดีมากๆ ถึงไม่ได้ไม่ได้รวยมากมายนะคะ เราก็ ผู้ชายคนนี้ชาวไร่ชาวนานะคะ ชาวไร่ชาวนาหาเช้ากินค่ำเหมือนกัน แต่เขาสามารถหาสิ่งที่เราไม่มีหาสิ่งที่เราขาดหายได้มามีได้ โดยที่จากที่เราเจอคนที่ผ่านมาแล้ว ไม่เคยให้เราเลย ไม่เคยให้อะไรเราเลย แต่มาเจอคนนี้ยังไม่ได้แต่งงานกันเขาก็ให้เราแล้ว ให้บ้านให้ที่อยู่อาศัย ให้ร่มโพล่มไทรให้ลูกให้หลานของเรา นี่นับว่าโชคดีมากๆ ชีวิตคนเราไม่เหมือนกันนะคะ บุญวาสนาแต่ละคนไม่เหมือนกัน โชคชะตาก็ไม่เหมือนกัน อาจจะมีวาสนาได้มาอยู่ต่างแดน โชคชะตาอาจจะไม่ดีก็มีนะคะ เพราะว่า อย่างยายนางนะคะเจอมาหลายรูปแบบ เจอหมดแล้ว ก็เลยได้มาเล่าให้ฟังนะคะ ว่ามันเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้เนาะอืม แต่เราสามารถแบบว่า ใครอยากรู้อะไรก็ถามได้นะคะ ถามได้ เช้านี้อารมณ์มันเป็นแบบนี้เนาะอารมณ์มันพาไปแบบนี้นะคะ ว่าอยากจะมาคุยให้กันฟัง ทุกวันนี้มีความสุขค่ะ มีฟาร์มเล็กๆเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ มีน้องแมว น้องแมวสองตัว น้องหมาสามตัว น้องแกะประมาณยี่สิบตัว เป็ดก็สิบกว่าตัว ไก่สิบกว่าตัวนะคะ แล้วก็มีมินิฟาร์มเล็กๆ เลี้ยงไว้ให้มีความสุข ตื่นเช้ามาได้เห็นสิ่งรอบข้างเรา มีสัตว์เลี้ยงที่น่ารักน่ารัก สิ่งที่เราชอบ คืออยู่ต่างแดนนี่คือชีวิตนี่คือหรูแล้วนะคะ คือไม่จำเป็นต้องกินหรูอยู่สบายนะคะ แต่ว่าสิ่งที่เรามีนี่คือหรูนะ หรูมาจากใจเราไง ใจเราชอบแบบนี้เราก็ต้องเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ นี่แหละค่ะวิธีการเป็นอยู่คนไทยแต่ต่างแดน ถ้าเรามาทำงานก็จะเป็นอีกวิธีหนึ่ง แต่ยายนางมาในนามแต่งงานนะคะ ก็เลยเป็นอีกวิธีอย่างหนึ่ง แต่งงานก็คือต้องหาแต่ผู้ชายต้องมีหาผู้ชายที่ว่ามีบ้านมีอะไรให้อยู่นะคะ ไม่ได้ว่างาน ผู้ชายอาจสามารถเลี้ยงเราได้ เขาจะเลี้ยงเราหรือไม่เลี้ยงเราก็อยู่ที่เขา แต่ว่าการเป็นอยู่อาศัยนี่ก็คือ ดีทุกอย่าง แต่ยายนางก็ต้องทำงานนะคะทำงานเหมือนเดิม ทำงานหาเลี้ยงชีพตัวเองเหมือนเดิม เพราะว่าถ้าไม่มีงานทำเราก็จะไม่มีเงินในกระเป๋าของตัวเอง สามีเขาอาจจะช่วยช่วยเราในการเป็นอยู่เป็นกินอะไรอย่างเงี้ยนะก็ได้ แต่เงินในกระเป๋าเราก็ต้อง ถ้าไม่หาเอง ถ้าไม่หาเองก็คงจะใช้ไม่สะดวกสบายใช่ไหมคะ อืม ดีกว่าเรามางอมืองอเท้าขอเขาใช่ไหมคะ เขาให้เราก็ได้เราเขาไม่ให้เราก็ไม่ได้อย่างเงี้ย เป็นคือมันมันเป็นชีวิตที่ว่า มันไม่มีอะไรเขาเรียก มันไม่สมเกียรติตัวเองอะค่ะ อย่างน้อยเราก็จะให้เขาได้ดูว่าเรามาอาศัยเขาอย่างเดียว ขี้เกียจอะไรทำมาหากินอะไรประมาณนี้นะคะ นี่ก็คือคร่าวๆเนาะเอามาคุยให้ฟัง มาเล่าให้ฟัง นะวันนี้ก็เป็นอารมณ์ประมาณนี้นะคะ พูดคุยทักทายกันได้ ถามได้ อืม คนเรา สงสัยตรงไหนถามได้นะคะ ตอบได้ทุกเรื่อง โอเคนะคะ ขอให้มีความสุขนะคะ Sunday มีความสุขมากๆ